สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ประเด็นผู้ประกันตนหลายๆคนทวงถามการขอคืนเงินประกันสังคม กรณีชราภาพก่อนอายุครบกำหนด 55 ปี ได้หรือไม่ มาฟังคำตอบพร้อมวิเคราะห์ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ และทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน สำหรับข่าวเรื่องของการขอคืนเงินประกันสังคม กรณีชราภาพสำหรับผู้ประกันตน ที่อยู่ในระบบประกันสังคม ซึ่งกฎหมายพรบประกันสังคม เริ่มผุดกรณีชราภาพ หรือเริ่มเก็บเงินกรณีชราภาพ ตั้งแต่ปี 2542 เป็นต้นไป โดยกำหนดให้ผู้ประกันตนสะสมเงินของผู้ประกันตนส่วนที่ 1 บริษัทนายจ้าง สมทบตามกฎหมายส่วนที่ 2 และรัฐบาลสมทบ เป็นส่วนที่ 3 สำหรับคำถามการขอคืนเงินประกันสังคม กรณีชราภาพก่อนครบกำหนดเงื่อนไข ได้หรือไม่ มาฟังคำตอบพร้อมการวิเคราะห์ แก้ไขพรบประกันสังคมให้เร็วขึ้นกันนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำข่าวสาร คลิปในครั้งต่อๆไป อย่างไรนะครับช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่าง ที่มีคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมาย้อนดูข้อมูลสำหรับเงินกรณีชราภาพของสำนักงานประกันสังคม ซึ่งสำหรับกรณีชราภาพของสำนักงานประกันสังคมนั้นได้ผุดกรณีชราภาพ สำนักงานประกันสังคมนี้ขึ้นมาเมื่อปี 2542 และก็เริ่มมีการเก็บ กรณีชราภาพสำหรับเงินเข้ากองทุนกรณีชราภาพนี้ จนถึงปัจจุบัน ซึ่งก่อนหน้าปี 2542 สำนักงานประกันสังคม ยังไม่มีการเก็บ เงินเข้ากองทุนประกันสังคมสำหรับกรณีชราภาพนี้ มาดูเจตนารมณ์ของกฎหมายในเรื่องของเงินกรณีชราภาพกันนะครับ ตามเจตนารมณ์ของกฎหมายพรบประกันสังคม มีวัตถุประสงค์ 2 ประการด้วยกัน ประการที่ 1 เพื่อให้ผู้รับบำนาญไม่ตกอยู่ในภาวะหรือภาระยากลำบากในการครองชีพ หรือต่ำกว่าระดับความยากจนและประการที่ 2 เพื่อให้ผู้รับบำนาญ มีการทดแทนรายได้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ในอัตราที่สอดคล้องกับรายได้ก่อนเกษียณ โดยสนธิสัญญาองค์การแรงงานระหว่างประเทศ กำหนดให้ ผู้ที่ทำงาน 30 ปี ควรได้รับบำนาญไม่ต่ำกว่าร้อยละ 40 ของค่าจ้างก่อนเกษียณ ขณะที่สำนักงานประกันสังคม ให้สูงกว่ามาตรฐานดังกล่าว โดยผู้ที่ทำงานส่งเงินสมทบ 30 ปี จะได้รับบำนาญร้อยละ 41.5% ของค่าจ้างก่อนเกษียณเป็นต้น กับคำถาม ขอคืนเงินประกันสังคม กรณีชราภาพก่อนอายุครบ 55 ปีได้หรือไม่ หากประกันสังคมตอบก็คงจะตอบว่าไม่สามารถขอคืนได้ เพราะว่าประกันสังคมได้กำหนดเงื่อนไข การได้รับสิทธิ์อยู่ 3 ข้อด้วยกัน ข้อที่ 1 ต้องจ่ายเงินสมทบไม่น้อยกว่า 15 ปี หรือ 180 งวด ไม่จำเป็นต้องต่อเนื่อง ข้อที่ 2 ผู้ประกันตนต้องมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ และข้อที่ 3 ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง สรุปง่ายๆ พ้นสภาพก่อน ลาออกก่อน บริษัทแจ้งออกจากประกันสังคม ไม่ได้เป็นผู้ประกันตน ที่มีอายุ 55 ปี ก็ต้องรอให้มีอายุครบ 55 ปี และหากมีอายุครบ 55 ปี ไม่ได้พ้นจากการเป็นพนักงานหรือไม่ได้พ้นสภาพ ลาออกจากการเป็นผู้ประกันตน ก็จะไม่ได้รับเงินกรณีชราภาพ สำหรับประเด็นอายุครบ 55 ปี แต่ยังไม่ลาออกนั้น ไม่น่าจะเป็นประเด็น หรือจากเงื่อนไข หมายความว่า เราจะขอเบิกหรือได้เงินกรณีชราภาพได้ ก็ต้องมีอายุครบ 55 ปี หรือกรณีเป็นผู้ทุพพลภาพ หรือกรณีเสียชีวิต ก่อนอายุครบ 55 ปี เนื่องจากประกันสังคม คือต้องการให้มีเงินออมเพื่อใช้ในยามเกษียณ แต่สำหรับปัจจุบัน โดยเฉพาะช่วงโควิดที่ผ่านมาแบบนี้ ก็มีหลายๆคน ผู้ประกันตนหลายๆคนหลายๆท่าน ตั้งคำถามกันว่า ควรเปลี่ยนแปลงให้สามารถเบิกใช้ได้ก่อนอายุ ครบ 55 ปีได้หรือไม่ น่าจะเป็นสิ่งที่ผู้ประกันตนหลายๆคนหลายๆท่านต้องการกันนะครับ แต่ก็เหมือนว่าทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ก็กำลังขับเคลื่อน ผลักดันสำหรับเรื่องนี้อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกู้ 30% เก็บ 70% สำหรับเงินออมกรณีชราภาพของผู้ประกันตน หรือผู้ประกันตนเลือกได้ว่าจะรับเงินเป็นบำเหน็จ เงินเป็นก้อน หรือเงินเป็นบำนาญ เงินเป็นรายเดือน หรือผู้ประกันตนเลือกได้นั่นเองนะครับ หรือการแก้ไขพรบประกันสังคมเป็นต้น ซึ่งขอเปรียบเทียบเรื่องการแก้ไขพรบประกันสังคม กับการแก้ไขพรบกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ที่มีการแก้ไข ลดดอกเบี้ย 7.5 เหลือ 3% ทำไม ทำได้ง่ายเช่นนั้น ซึ่งก็เป็นกฎหมายที่ล้าสมัยนานมากกว่า 95 ปีแล้ว สำหรับพรบประกันสังคมก็เช่นกันนะครับ ก็น่าจะแก้ได้ไว เห็นเรื่องของการแก้ไขกฎหมาย แพ่งและพาณิชย์ไม่ถึงเดือนนำเสนอเข้าครม.ผ่านฉลุย ไม่ต้องใช้เวลามาก เป็นการยกตัวอย่างเปรียบเทียบกันนะครับ ให้เห็นชัดติดที่อะไรกันแน่ ก็คิดดูกันนะครับว่าติดที่ใคร ติดที่อะไร หรือจะต้องมีทำการเปลี่ยนตัวบุคคล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน หรืออย่างไร และสุดท้ายนะครับ อาจจำเป็นจะต้องมีการปรับเจตนารมณ์ของกฎหมาย เฉพาะ เรื่องของเงินชราภาพ เพิ่มเจตนารมณ์ข้อที่ 3 เจตนารมณ์ให้ผู้ประกันตนที่ได้รับผลกระทบ สามารถนำเงินกรณีชราภาพออกมาใช้ได้ก่อนอายุครบกำหนดก็ดีนะครับ เจ้านาย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube HR Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม